ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าสอนนะครับ ก็คือจะแนะนำการสร้าง ให้หน้า Live Tile ของเราเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับ Nokia Z launcher นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้กำลังฮิตกันเราก็ตามกระแสนิดนึงนะครับทำยังไงให้มันมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆรู้วิธีเพื่อนๆต้องทำได้สวยกว่าผมแน่นอนนะครับ อันนี้คือ Nokia Z launcher นะครับ เราจะทำอย่างนี้จะแต่งยังไงบน Nokia Lumia นะครับ ขั้นแรกเพื่อเห็นชัดเจนนะครับ ก่อนตอนเริ่มดำเนินการ นะครับ ขั้นแรก แนะนำให้มาที่ Start นะครับStart บวกทีมตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตัวนี้ให้เลือกเป็นสีขาวนะครับ Light เราก็ เลือกเป็นสีขาวนะครับ ให้พื้นหลังสีขาว เราก็จะเห็น Live Tile ของเราแบบชัดเจนนะครับ โดย Live Tile ของเราจะเน้นที่สีดำนะครับ เราจะแต่งให้มันเป็นสีดำแบบนี้ พอเราเปลี่ยน พื้นหลังของเราเป็นสีดำมันก็จะกลมกลืนกันไปหมดนะครับเริ่มต้นจากด้านบนสุดเลย ตัวนี้ก็คือ ทำได้ง่ายเพียงปักหมุดแอปพลิเคชัน ชื่อว่า Clock Hub นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ วิธีการปักหมุดเราก็ไปหน้ารวมแอปพลิเคชัน ก่อนอื่นก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัว Clock Hub ตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็กดค้าง เลือก Pin to Start นะครับ เรียบร้อย หลังจากนี้ ตัวต่อมาก็คือแอปพลิเคชัน Live Tile ตัวนี้ เราก็ปักหมุดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Analog Clock Tile นะครับไปดูว่า ตัวแอปพลิเคชันคือตัวไหน ก็คือแอปตัวนี้ Analog Clock Tile นะครับ เราก็ปักหมุดเลือก Pin to Start หรือว่าปักหมุดไปหน้าแรกนะครับ ก็จะมาตัวนี้นะครับ มารูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของ tile ตัวนี้ได้นะครับ โดยการคลิกเข้าไป นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเปลี่ยนหน้าตา tile ของเราได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหน อย่างตัวนี้ผมต้องดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ เป็นนาฬิกาแบบรูปร่างคล้ายๆ Cortana นะครับ เพื่อนๆอยากใช้รูปร่างหน้าตาอื่นก็ได้นะครับ มีลายแบบให้เราเลือก ตัวนี้สวยมากนะครับ Analog Clock Tile ตัวนี้ อันนี้ 2 ตัวบนเสร็จเรียบร้อย ตัวอื่นทำยังไง ตัวอื่นก็เพียงแค่ เราปักหมุด นะครับ เลือกแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยๆ มาวางไว้ด้าน ขวามือแบบนี้นะครับ ด้านขวามือ ถ้ามันไม่พอนะครับ เราก็รวมกลุ่มนะครับ เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ได้นะครับ รวมกลุ่มไลน์ทายของเราได้นะครับ ลักษณะนี้เอาตัวที่ใช้บ่อยๆมาไว้อย่างนี้ โดยใช้ tile สีดำมาคั่น ซึ่ง tile สีดำตัวนี้ เราจะใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาช่วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ อีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันฝั่งนี้นะครับจะมีตัวเลขบอกว่าแอปพลิเคชันตัวนี้คือแอปอะไร อย่างตัวนี้ Facebook AppDisqus ส่วนตัวนี้ก็เป็น แอปพลิเคชันสนทนาต่างๆ ก็แต่งด้วยแอปพลิเคชันที่เรียกว่า VisTile นะครับ เช่นเดียวกันกับแอปไอตัว tile สีดำนี้ก็แต่งด้วย VisTile นะครับ วิธีการเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างสุดก็ผมก็สลับกันระหว่าง tile ที่เป็นสีนะครับ กับ tile ที่เปลี่ยนตามพื้นหลัง มันก็จะได้รูปร่างหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ก็ลำดับต่อมาเราไปดู VisTile ดีกว่าว่าใช้งานยังไง เราจะสร้าง tile สีดำกับ tile ที่เป็นตัวหนังสือนะครับทำยังไงไปที่ VisTile ตัวนี้นะครับ VisTile Pro เราก็คลิกเข้าไปนะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ตัวนี้จะสร้างธีมนะครับ เราไม่ต้อง เรามาที่ตัวนี้ เมนู Save Tile นะครับ ด้านล่างสุดจะมีให้เพิ่มนะครับ เราก็ เลือกคลิกนะครับ แล้วตัวเราก็ติ๊กตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ tile ของเราสลับเปลี่ยนหน้าหลังนะครับ ให้มันอยู่นิ่งๆของมันนั่นแหละ มันถึงจะเป็น Nokia Z Launcher ได้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็คลิกที่ รูปลงสีหมึกหยดตัวนี้นะครับ เพื่อเลือกสีเราก็เลือกสีดำเลย เลื่อนลงมาสีดำสุด จากนั้นก็บันทึกนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเสร็จแล้วเราก็แค่ปักหมุดตัวกลางตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ปักหมุดเราก็กดตัวนี้มันก็จะปักหมุดไปหน้าจอแรกนะครับ แต่ถ้าอยากใส่หนังสือเราก็พิมพ์ตัวนี้ใส่ลงไป มันก็จะกลายเป็นตัวหนังสือที่เราต้องการได้ แล้วก็กด คลิกตัวนี้ มันก็ปักหมุดมาหน้าจอแรกเรียบร้อย แค่นี้นะครับ ที่เหลือเราก็ปรับให้มันเป็นขนาดกลาง หรือไม่ก็ขนาดเล็กแทรกลงไปตามใจชอบของเรานะครับ มันก็จะได้ หน้าตาออกมาลักษณะนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเปลี่ยนธีมของเรา นะครับ เปลี่ยนสีสันของเราพื้นหลังของเราให้กลับไปเป็นสีดำ เท่านี้ และตัวนี้ ไอตัว background นะครับ ให้เราไปเลือกรูปที่เป็นสีดำนะครับ รูปที่เราเป็นสีดำซึ่งเราต้องเตรียมเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ รูป เพื่อให้ตัว background ของเราเป็นสีดำนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่มัน เปลี่ยนตาม background มันก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ อย่างตัวนี้ลอง เราจะเห็นว่า ถ้าเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้สำหรับวิธีการของผมนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆอาจจะมีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้ ยังไงก็ลองทำกันดู อาจจะทำสวยกว่าผมก็ได้นะครับ ก็มาแนะนำแล้วก็แชร์กันได้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ